안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของสาวๆ BLACKPINK กันกับงานเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่าง COACHELLA นั่นเองนะครับซึ่ง BLACKPINK เนี่ยก็เคยขึ้นงานครั้งนี้ไปแล้ว แล้วก็สร้างความปังสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการ k-pop กันอย่างมากมายเลยในตอนนั้นเนี่ยมีแต่คนพูดถึงทั้งสื่อเกาสื่ออินเตอร์แฟนคลับเนี่ยต่างติดตามแล้วก็ลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจพร้อมกับสนุกไปกับการแสดงโชว์ของ BLACKPINK เป็นอย่างมากเลย และการไป COACHELLA ครั้งนั้นเนี่ย BLACKPINK ก็ไม่ทำให้แฟนๆเนี่ยผิดหวังกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับโชว์ความปังแบบเต็มที่มากๆร้องสดเต้นแรงทุกอย่างเนี่ยปังเวอร์เลยบวกกับดนตรีสดไปแล้วเนี่ยมันมากๆเป็นเวทีที่สนุกสุดๆไปเลยนะครับตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยแฟนๆก็ยังรอคอยว่าอยากให้ BLACKPINK เนี่ยได้กลับเข้าไปร่วมงาน COACHELLA อีกครั้งขึ้นเวทีที่เทศกาลดนตรียิ่งใหญ่ระดับโลกอย่าง COACHELLA อีกครั้งและในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับงาน COACHELLA มากมายไม่ว่าจะเป็นทีมงานจาก COACHELLA เนี่ยที่เดินทางมารับชมคอนเสิร์ตของ BLACKPINK กันถึงที่เลยรวมไปถึงมีทีมเต้นนะครับหรือว่าทีมงานของ BLACKPINK เนี่ยได้พูดด้วยว่าเจอกันอีกที่ที่งาน COACHELLA ซึ่งเรื่องราวนั้นเองเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนั้นรู้สึกว่า BLACKPINK กับงาน COACHELLA นั้นเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้มากๆเลยในปีหน้าที่จะได้ขึ้นเวทีอีกครั้งกลับไปเยือน COACHELLA อีกครั้งแล้วก็สร้างความปังให้กับ COACHELLA อีกครั้งนะครับและล่าสุดนี้เนี่ยได้มีการถูกพูดถึงออกมานะครับว่า BLACKPINK เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่จะได้ไปร่วมงาน coachella สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยฝั่งอินเตอร์ก็พูดคุยกันอยู่เยอะมากๆเลยนะครับจากทางสื่อต่างประเทศเนี่ยก็มีการรายงานออกมาสำหรับรายชื่อของศิลปินต่างๆที่มีการคาดการณ์กันว่าจะได้ขึ้นงานเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีชื่อของสาวๆ BLACKPINK นะครับอยู่ในรายชื่อด้วยทำเอาแฟนๆเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลยแล้วก็ยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้เนี่ยสูงมากขึ้นไปอีกนะครับแฟนๆบอกว่าถ้าหาก BLACKPINK ได้ขึ้นจริงๆเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือเตรียมรับความปังของเพลง BLACKPINK ทั้งเพลงใหม่เพลงเก่าแล้วก็เรื่องราวต่างๆบนเวทีได้เลยเพราะว่าการไปครั้งนี้ที่ COACHELLA BLACKPINK ไม่ออมมือแน่นอนนอกจากจะมีชื่อของ BLACKPINK นะครับยังมีศิลปินระดับโลกศิลปินสากลเนี่ยอีกมากมายเลยที่มีรายชื่อคาดการณ์ว่าจะได้ขึ้นแสดงที่ COACHELLA ไม่ว่าจะเป็น Justin Bieber Rihanna เองก็ตามนะครับรวมไปถึง Dua Lipa เพื่อนซีเพื่อนสนิทของ BLACKPINK ด้วยก็มีรายชื่อมาเช่นเดียวกันนอกจากนั้นก็ยังมีศิลปินอีกมากมายเลยนะครับที่เป็นศิลปินสากลระดับโลกเนี่ยมีรายชื่อมาเพียบเลยจริงๆในนั้นก็คือ BLACKPINK นั่นเองนะครับ The biggest girl group of the world แฟนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าคิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่มีความเป็นไปได้ที่ BLACKPINK เนี่ยจะขึ้นแสดงที่ COACHELLA ในปี สอง พันยี่สิบสาม นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับเราเนี่ยคาดว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่มีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นจริงๆนะครับยังไงมารอดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรอัปเดตมาเพิ่มเติมหรือเปล่าช่องเราจะรีบนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง